อ่านะครับก็อยู่กับผมต่อเลยนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงดึกแบบนี้กันต่อเลยนะครับโอ้โหทุกคนมีข่าวร้อนออกมาเมื่อกี้เลยนะว่าราฟินญาเนี่ยให้เวลาบาร์เซโลนาครับไปตกลงกับลีซ่านะครับใน สี่สิบแปด ชั่วโมง ไม่งั้นเนี่ยจะหันไปคุยกับสิงห์บลูเชลซีแล้วนะครับจะไม่รอแล้วอะไรประมาณนั้นโอ้โหเหมือนตัวเองรอเลิกได้เลยนะครับ มีรายงานนะครับว่าราฟินญาเนี่ยให้เวลาบาร์เซโลนาครับไปตกลงกับลีดส์ยูไนเต็ดภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง ก่อนจะหันไปเจรจากับเชลซีแทนนะครับ เชลซีเนี่ยบรรลุข้อตกลงกับลีดส์ยูไนเต็ดครับที่ หกสิบ ล้านปอนด์มาสักพักแล้ว แต่ดาวเตะทีมชาติบราซิลเนี่ยยังไม่ย้ายไปร่วมทีมเพราะเขาสนใจไปเล่นให้กับบาร์เซโลนามากกว่านะครับ ข่าวนี้ครับเอามาจากโกเนี่ยรายงานว่าราฟินญาครับกับเดโก้เอเย่นของเขาเนี่ยให้เวลาต่างดาวบาร์เซโลนาเอาไว้ สี่สิบแปด ชั่วโมง เพื่อหาข้อตกลงกับยุงทองหรือว่าลีดส์ยูไนเต็ดให้ได้มิฉะนั้นเนี่ยพวกเขาจะหันไปเปิดการเจรจากับเชลซีแล้วนะครับ จนถึงตอนนี้ครับการเจรจาระหว่างบาร์ซ่ากับลีดส์ยูไนเต็ดมีความคืบหน้าขึ้น และน่าจะมีข้อสรุปเกิดขึ้นในอีกไม่กี่วันข้างหน้า โดยที่รายงานระบุว่าทีมดังแห่งแคว้นกาตาลันเนี่ยอัพข้อเสนอมาให้ทัดเทียมกับเชลซีแล้วนะครับถึงแม้ว่าบาร์ซ่าเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องการเงิน แต่พวกเขาเนี่ยก็บรรเทาภาระดังกล่าวไปได้บ้าง ด้วยการขายส่วนแบ่งลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดไปนะครับอย่างไรก็ตามครับพวกเขากำลังเจอปัญหาเพราะนักเตะใหม่อย่างฟรองค์เคสซี่กับอันเดรสคริสเตนเซ่นยังลงทะเบียนไม่ได้ จนกว่าพวกเขาเนี่ยจะหารายได้เพิ่มขึ้นนะครับปัญหาการเงินเนี่ยส่งผลให้บาร์ซ่าน่าจะต้องแบ่งจ่ายค่าตัวของราฟินญาโดยที่เงินก้อนแรกนั้นน่าจะน้อยกว่าข้อเสนอของสิงห์บลูเชลซีซะด้วยนะครับ ดาวเตะวัย ยี่สิบห้า ปีเนี่ยตกลงสัญญาส่วนตัวกับทีมของชาบี้ เอร์นันเดสมาหลายเดือนแล้ว แต่ติดปัญหาที่บาร์ซ่าเนี่ยยังตกลงกับลีดส์ยูไนเต็ดไม่ได้ ราฟินญาครับจะไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของทัพนักเตะลีดส์ที่จะเดินทางไปทัวร์ปรีซีซั่นในออสเตรเลีย เพื่อที่จะสะสางอนาคตของเขาให้เสร็จสิ้นนะครับ โอ้โห ตอนนี้เหมือนว่าบาร์เซโลนาเนี่ย ต้องรีบดำเนินการแล้วเพราะว่าราฟินญาเขาบอกว่าให้บาร์เซโลนาเนี่ยไปคุยกับลีดส์ยูไนเต็ดสโมสรต้นสังกัดของเขานะครับภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงก็คือ สอง วันนะครับคุยให้เสร็จลุล่วง ถ้าคุยไม่เสร็จลุล่วงหรือว่าไม่บรรจบเนี่ยก็จะหันไปคุยกับเชลซีแทนนะครับโอ้โหตอนนี้คือขีดเส้นตายแล้วนะครับทุกคนคิดเห็นยังไงคอมเมนต์เข้ามาให้ผมหน่อยสำหรับการตัดสินใจแบบนี้ของราฟินญานะครับโอ้โห คอมเมนต์เข้ามาครับ